ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันเสาร์เนาะเสาร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด นะครับ ก็ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดเนาะ ก็ยังเป็นกลุ่มที่โชคดีกันมาโดยตลอดเนาะ ก็โชคดีเหมือนเดิมนะครับตัวเลขที่ มีในตารางนะครับที่ลุงตั่นให้ไปนี่ก็มาอยู่หนึ่งตัวเนาะก็คือ สามนะครับสามมาที่หลัก หน่วยนะครับหลักหน่วยบนเนาะ ก็เป็น ตัวเลขตัวเดียวเนาะ ที่มีในตารางที่มานะครับ ก็ ท่านที่นำไปวิ่งหรือนำไปรูดก็คงโชคดีกันนะครับยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หกแปด เนาะ ในการ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องให้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางตารางวางตัวเลขนะครับ ที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะเนื่องจากว่า ใช้มานานนะครับ ซึ่งก็ ถือว่าเราคุ้นเคยกันนะครับ ส่วนหลักการในการหาผลลัพธ์ก็เช่นกันเนาะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับตัวเลขที่ได้ จากการวิเคราะห์ในแต่ละงวดที่เอามาลงในตลาดก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะยังไม่เคยหลุดเลยเนาะ ท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดคงทราบดีนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะยี่สิบ สอง สิงหาคม หกแปด นะครับ สามตัวบน นอย VIP ก็คือ เก้าหนึ่งสามเนาะ เก้าหนึ่งสามนะครับ อ่าแล้วก็ สองตัวล่างก็จะเป็นเจ็ดเก้านะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น งวด ที่ผ่านมานะครับของ ตัวที่มาเนาะ ตัวที่มาจะเป็น สามนะครับ สามมาที่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยบนเนาะ ก็เป็นตัวเดียวที่มานะครับพี่น้องที่เป็น สายวิ่งสายรูดนะก็คงโชคดีกันไปนะครับส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมหกแปดเนาะ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะนำมาลงใน ตารางนะครับตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้นะครับลุงตั่นให้ ห้าเนาะ ให้ห้านะครับเป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วน ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับ ก็จะเป็น แถวแถวที่หนึ่งเนาะหรือแถวข้างบนวิเคราะห์ได้ สี่นะครับแล้วก็ แถวที่สองข้างล่างนี้ก็ได้สี่เช่นกันนะครับ อ่าต่อไป ก็จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ สี่ สี่แล้วก็ห้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามนะครับ แถวที่สองก็เหมือนกันเนาะได้ห้า ได้สามเนาะอ่า เหมือนกันเลยนะครับ ผลลัพธ์ทางสองแถวเนาะก็จะส่งผลต่อการ วางชุดสองตัวไปด้วยเนาะ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมก็จะมีสาม สี่ แล้วก็ห้าเนาะ เพราะว่า มีแค่สามตัวเนาะ ต่อไปก็มาดูชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวนะครับก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี อ่าสามสามเนาะ สามสี่ สามห้าเนาะ สี่สี่ สี่ห้า แล้วก็ ห้าห้านะครับ อ่า ก็เป็นชุดสองตัวเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางเนาะสังทองแถวเนาะได้ หกคู่นะครับก็ เนื่องมาจากผลลัพธ์ ทั้งสองแถวนี้เหมือนกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับจุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์เนาะหรือรูปแบบต่างๆที่ลุงตั่น นำเสนอเนี่ย ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังใช้รูปแบบเดิมอยู่เนาะรูปแบบเดิมแล้วก็ หลักการเดิมเนาะในการหาผลลัพธ์นะครับเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้ จากการวิเคราะห์ในแต่ละงวดที่ผ่านมาที่เอามาวางในตารางก็ถือว่า ยังเดินดีมาโดยตลอดนะครับ ท่านที่เป็น สายวิ่งสายรูดนะครับก็คง ทราบดีเนาะเนื่องจากว่า ท่านโชคดีมาโดยตลอดนะครับ ไม่เคยหลุดเลยนะครับสำหรับตัวเลขในตารางนะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ